โอเค วันนี้ก็เราก็มากินอาหารที่ร้านเรือนอัครานะครับ ที่อยู่ใน application ของmoomallของเรานะก็กินเรียบร้อยเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี้ย ก็นะครับ เราได้ซื้อคูปอง เราได้ซื้อคูปองไปแล้ว นะครับ นี่คูปอง อ่านี่คือ นี่คือไอคอนที่แสดงอยู่บนเรือนอัคราเรานะครับ เรือนอัคราดูบนmoomallเรา ตอนนี้เราได้ซื้อคูปองไป นะครับ นี่คือคูปองที่เราจะใช้ คูปองก็คือ voucher ที่เราจะใช้จ่ายเงินนะครับชำระเงินกับ เรือนอัครานะครับวันนี้เรากินไปทั้งหมด แปดร้อยหกสิบบาทนะฮะเป็น
สิบบาท
กี่ เอ็ม พี เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
สิบห้า
สิบห้า เอ็ม พี ป่ะ
สิบห้าจุดสี่
สิบห้าจุดสี่ค่ะ
อ่านี่ได้ได้สิบห้า สิบห้าจุดห้า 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 เอ็ม พี นะครับ นี่คือคูปอง เราซื้อไปแล้วตอนนี้เราแสดงนะฮะเนี่ยเราเดี๋ยวเรากำลังจะจ่ายเงิน อ่ะเครื่องสแกนจ่ายเงินอยู่ไหน เครื่องสแกนจ่ายเงิน อ่ะนี่มาดูมาดูเครื่องสแกนจ่ายเงินนะครับ อันนี้เป็นของร้านนะครับ อันนี้คือเป็นโปรแกรมหลังบ้านของหลังร้านนี่คือเจ้าของร้านคนสวย นะครับ น้องแอมนะครับ นี่เราก็จ่ายเงินนี่ผมผม generate คูปองขึ้นมา แล้วตอนนี้นะครับ น้องแอมก็กำลังจะจ่ายเงินเอ้ยจะกำลัง
สแกนค่ะ
รับชำระเงิน
ชำระเงิน
สแกนคิว
รับชำระเงิน
อาร์ code
ต้องใช้กล้องต้องขยับ
ดูนะครับ
แบ็กกลับไปใหม่ มันต้องทำ
ผ่านยัง
ค่ะกำลังค่ะสแกนกำลังสแกนอยู่ค่ะ
อ่านอยู่สแกน ไอโฟนรับช้านะ
จะได้ใช้ Android
ไม่ไม่
ที่การชำระเงินนะครับ เมื่อกี้เรา กินไปแล้วแล้วก็เราซื้อ voucher จากmoomallมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านน้องแอมนะครับ คนสวยก็กำลังจะสแกน
อ่านี
อ่าสแกนแล้วเห็น่ไหมอันนี้คือ
ขึ้นมาแบบนี้
ร้านรับเงินจาก
เตือนอัคราค่ะ
จากลูกค้าไปแล้วนะครับเรือนอัครารับเงินไปแล้ว อ่า
ง่ายหรือยาก
ง่ายมากเลยครับ
ได้ แปดร้อยหกสิบบาทได้ สิบห้าจุดห้า เอ็ม พี นะคะ มาทานอาหารที่ร้าน
อ่า
กด confirm
อย่าอย่า
อ่า
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
แล้ว สำหรับที่ร้านเรือนอัครานี้นะครับ อ่าเขาให้มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเรามากินเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเราจะได้ หนึ่งจุดแปด เอ็ม พี หนึ่งพัน นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด สิบแปด เอ็ม พี นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามากินนะครับ เราก็สามารถมาใช้ได้ แล้วยังมี แพ็กเกจด้วยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ mp เป็นการรักษาคุณสมบัติของนักธุรกิจ และยังได้ได้ไปล่องเรือด้วยครับ เรือสวยๆ เป็นเรือยอชต์นะครับ สิบห้า เมตร ล่องไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปที่ ปากเกร็ดนะครับ แล้วก็วนกลับมา
สะ สะพาน สะพานเจษฎาบดินทร์สามชั่วโมง
อ่า ตามชั่วโมง
อ่าโอเค
โอเค
นะครับฝากเรือนาคราด้วยนะครับ
ครับ